งั้นงั้นช่วยบอกโตโต้หน่อยนะครับ
อ่าบอกมาทีละข้อเลยลูกแม่บอก
M A P อ่านว่า
แมบ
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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะ
M A P
M A P
แปลว่า
จมูกที่ไม่มีสัน
ฮะ
ถ้ามันเข้ากับอีกคำหนึ่งก็จะเป็นดังแมบ
อ๋อแปลว่าจมูกไม่มีสัน
จมูกจมูกไม่มีสัน
ใช่หรอแม่
ใช่ลูก มันออกเสียงแมบมันจะขึ้นจมูกนิดนึงแมบ
แมบ
ดังแมบอ่า
อ่าโอเคจบแล้ว
ไปทำต่อไปเลยลูก
S O U N D
ซาว
ซาว
ยี่สิบ ฮะ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ซาวยี่สิบถ้าเกิดสองซาวคือ
สี่สิบ
สามซาวคือ
หกสิบ
อ่ะซาวแปลว่ายี่สิบอ่า
อาซาว
มีอีกไหมลูกหมดยัง
S U C K
อ่านว่าฮัก
ฮัก
แปลว่าความรัก
ฮะ
ความรักถ้ามันมีฮักแบบมี แปลว่าฮักหลาย
ฮักใช่เหรอ
อ่ะลูกนี่
อ่ะโอเคอ่าคนนี้ได้คนนี้ได้
อะไรลูก
B I R D bird แปลว่า นก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งส่ง มือก่อนเลย แปลว่าอะไรเมื่อกี้แปลว่าอะไร
อะไร ก็ B I R D bird แปลว่านก
เบิร์ดแปลว่าหมดหรือแปลว่าเกลี้ยงเบิร์ดแล้ว เบิร์ดแล้วเอ้าคือเบิร์ดล่ะเอ๋คือเบิร์ดเลยสิล่ะเอ้าเบิร์ดไปเบิร์ดแล้วตัวนี้
คำสุดท้าย
โอ้อ่ะมาคำสุดท้ายมาลูกมา
D A R K
อืม
dark แปลว่าอะไรไหม
เดี๋ยวลูกแป๊บนึง โอ้ทำไมครูที่โรงเรียนสอนแบบนี้